เฮ้ย
จะเสียงดังทำไมเนี่ย
พลอยมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อืมตื่นแล้วเหรอคะที่รัก หรือว่า จะให้เรียกว่าสามีดีอะ
ฮะ
โดนยายพลอยสวยปั่นหัวแต่เช้าเลยแล้วสิ
แม่ ผมรู้นะว่าแม่ปล่อยใจให้ผมคบกับพลอยแล้วอะ แต่นี่หนึ่งงั้นปล่อยให้เขาขึ้นไปนอนกับผมเนี่ยไม่เกินไปหน่อยหรอ
ใครบอกว่าแม่ให้เขาไปนอนกับแก แม่ให้เขาขึ้นไปปลุกแกเฉยๆ แล้วอีกอย่างนะ แม่ก็ไม่ได้เปิดใจให้พลอยสวยคบกับแก แม่เปิดใจให้เขาเป็นเพื่อนกับแกต่างหาก
เป็นเพื่อนกันแบบที่แม่บอกอะดีแล้ว
พลอยต้องการแบบนั้นจริงๆหรอ
ชุดนอนของแม่เนี่ยใส่สบายสบายอยากเก็บกลับบ้านเลยเนี่ย
แล้วเรื่องอาม่าไม่เป็นไรแน่หรอ
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราคุยกับอาม่าเอง เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา แต่มีคนเคยบอกเราไว้ว่า ว่าการจะคบกันเนี่ย มันต้องเริ่มต้นด้วยความจริงใจ
พลอยสวย
เราขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอให้แกโชคดีนะ
นี่เรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ใช่ปะ
ได้ดี เราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้แกเลย ส่งแค่นี้ก็พอ เราไปกันนะ
เสียงพูดคุยในตอนเช้า สายปลายเย็นไม่เคยเหงา ยิ้มออกมาได้ในทุกๆคราวที่เรา มองย้อนไป
แสงอาทิตย์จะส่องแสง